สวัสดีครับในคลิปนี้ผมจะเอาเทคนิคการตัดกระเบื้อง สามสิบ เพื่อปูลูกนอนของบันไดได้นะครับ และเศษที่เราจะต้องตัดออกนั้นก็คือสองเซนนั่นเองนะครับ หลังจากที่วัดได้สองเซนแล้วนะครับ จากนั้นก็ทำการตัดรอบแรกนะครับ หลังจากที่ตัดออกมาเสร็จเรียบร้อยนะครับ แนวก็จะไม่ตรงแบบนี้ จากนั้นก็แค่เพิ่มเศษกระดาษมาวางไว้ตรงกลางแท่นนะครับ แล้วก็ทำการตัดใหม่ ก็จะไม่มีรอยตัดนะครับ ก็คือแผ่นใหม่ๆเลยนะครับ จากนั้นก็ทำการตัดใหม่อีกรอบหนึ่ง เพียงเท่านี้นะครับ ก็จะได้กระเบื้องแนวตรง ถ้าเอาสองแผ่นมาเทียบกันก็จะเห็นอย่างชัดเจนเลยนะครับ ว่าแผ่นที่ไม่ได้เอาเศษกระดาษมารองก็จะไม่ตรงแบบนี้ ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามไว้ เพื่อจะไม่พลาดในคลิปใหม่ๆต่อไปสวัสดีครับ